แกะกล่องกันค่ะ อย่างแรกเสื้อคุณหลงน่ารักไหมคะ ที่คนโตของบ้านน่ารักมากก็เลยเอาไปสกรีนเลยค่ะ ปกติเราจะซื้อเป็นแบบห่อเล็ก มันตกห่อละ 25 บาท แล้วกินบ่อยมากเริ่มรู้สึกว่าเออห่อใหญ่คุ้มกว่าหรือเปล่าแต่ชอบซื้อห่อเล็กเพราะว่าปริมาณต่อครั้งอ่ะมันพอดีไม่ต้องกะ รสที่เราชอบมากที่สุดก็คือรสช็อกโกแลต รสโกโก้ เออรสโกโก้ เราจะมาลองกินรสใหม่ที่เราไม่เคยกินมาก่อน Red Velvet มันเป็นยังไงไม่เข้าใจรสชาติ ท้องผูกๆอ่ะ ลองกินดูนะคะ ตอนแรกแจนกินไม่ได้คาดหวังในเรื่องนี้แต่พอกินแล้วมันเข้าห้องน้ำกินเหมือนแบบขนมอะขนมเค้กหอมอะนี่ข้างในก็เป็นสีแดง นี่ไงเค้กเหมือนอะไรนะ เหมือนขนมเค้กใช่ค่ะ ขนมเค้กกรอบเหมือนเดิมอร่อยอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ากินพวกธัญพืชหรืออะไรอยู่เลยรู้สึกเหมือนกินขนมอยู่เลยนะคะ ใครที่คุมน้ำหนัก หรือวันที่แบบมันจะมีช่วงหนึ่งของเราที่ผู้หญิงมันจะแบบอยากกินของหวาน อยากกินขนมเป็นพิเศษอะตัวนี้ช่วยได้มากๆ